ก็พา เด็กมาเป็นจิตอาสานะคะ สวมเก้าอี้สวมเก้าอี้เด็กจิตอาสา ก็จะน่ารักหน่อยออฟดูข้างหน้าข้างหน้ายาวข้างหลังสั้นลูก เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนักฟุตบอลหล่อๆนี่ก็สามารถทำคุณประโยชน์ให้กับ สังคมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ นี่เห็นไหมคะ ใส่ กระโปรงให้เก้าอี้ <laughs> แต่ที่เขาเรียกว่าผ้าคลุมเก้าอี้ยังไม่หมดนี่ลูกนี่มันเนี่ยเขาเรียกว่าใส่เขิน ใส่ไม่ได้ใส่เขินเขินไม่ได้ต้องใส่ยาวเมื่อสักครู่นี้ทักคุณครูว่าทำไมกระโปรงเธอสั้นเราจะให้ยาวขนาดไหนที่จริงไม่ใช่นะคะ กระโปรงมันจะต้องเรียบร้อยด้วยส่วนหนึ่งใช่ใช่ นี่คือจิตอาสาร่วมกับผู้ใหญ่บ้านชัวนะคะ ผู้ใหญ่บ้านชัวนี่ก็นุ่งกระโปรงให้เก้าอี้เหมือนกันนะคะซ้อมไว้ซ้อมไว้ อะไรก็ซ้อมทั้งนั้นเลยชีวิต หลากหลายบทบาท ผู้ใหญ่บ้านพาเด็กๆออกมากับ ผู้ใหญ่บ้านมาช่วยผู้ใหญ่บ้านทำ นะคะมันมีอะไรใส่ไหมลูกเอาขยะออกไป เอา ใส่หอบเลยเอกหอบเลยลูกเอาไปวางไว้ตรงนั้นนะตรงนั้นนะ เอาออกนี่คือจิตอาสาลูก บางครั้งนี่ เราจะต้องอาสาทำด้วยเห็นผู้ใหญ่บ้านในเมืองแล้วนี่โอ้ยแม่นี่ไม่อยากเป็นเลยผู้ใหญ่บ้าน <laughs> เหนื่อยมาก เหนื่อยมากนะคะนี่ค่ะ พอมาถึงแล้วมันอุปกรณ์ไม่มีก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่ ผลิตจาก เขาเรียกอะไรล่ะผลิต ธรรมชาติผลิตนะคะ มือสองมือสองเท้านี่แหละค่ะ ช่วยกัน ช่วยกันลูกของเอกทำอยู่นะปีนี้ปวส 1ละ เนี่ย จิตอาสาค่ะจิตอาสา ก็ทำด้วยจิตอาสาวันนี้ร้อนมากๆดูแม่ผอ.เป็นหลักสิคะ จะจิตอาสาอย่างไรเนี่ย ก็เหงื่อไหลใครย้อยเลยทีเดียวค่ะ นะคะเหงื่อไหลใครย้อยเลย ค่ะ ต้อง <coughs> ฝึกให้เขามีจิตอาสาด้วยส่วนหนึ่งค่ะ ผู้หญิงก็ผูกผ้านะคะ ค่ะ ไอ้ที่ปัดนี่แมงหมี่นะจ๊ะแมงหมี่นะจ๊ะ